เปลี่ยนไอ้ <coughs> ท่อน้ำ3ทางนะ อันนี้มันรั่ว น่าจะรั่วที่ตรงข้างบนเนี่ย มันหลายปีแล้ว ก็เลยเปลี่ยนเป็นท่ออลูมิเนียมไปเลย จบ เปลี่ยนก็ไม่ยากนะ ถอดแบตเตอรี่ออกก่อนนะ อันนี้มันทั้งถ่ายทั้ง เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนในหม้อต้มแก๊สด้วยนะครับเนี่ย หม้อต้มแก๊สปรากฏว่ารั่ว ข้างล่าง รั่วข้างล่างเห็นไหม คราบน้ำ จากหม้อต้มรั่วลงไปข้างล่างเลย พอมันรั่วเยอะๆทีนี้มันเป็นอะไรรู้ไหมครับ แรงดันแก๊สมันตกเหลือ 0.5 โอเคเดี๋ยว ถ่ายให้ดูแค่ตรงนี้ก่อน เดี๋ยว มันไม่มีใครถ่ายให้ มันก็เลยต้อง เอาอย่างเงี้ยสภาพ นี่นะ โอเค อ๋อเดี๋ยวอีกจะบอกเทคนิคอีกอันหนึ่งนะครับสำหรับ เปลี่ยน ข้อน้ำ3ทางมันจะ กิบตรงเนี้ยเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยเทคนิค นี่ เราดันมาแล้วก็มาล็อกตรงนี้ไว้เห็นไหม เนี่ย ทีนี้มันจะ พอเราใส่เข้าไปเนี่ย เราไม่ต้องบีบอีกเลย มันจะง่ายและสะดวกเห็นไหมอันนี้ก็เหมือนกัน นี่ ง่ายมากเห็นไหมครับ นี่ พอเราจะมาคลายแล้วก็หนีบเข้าไปไอ้สปริงตัวนี้มันก็จะเด้งออกจากล็อกตรงนี้ มันก็จะมาหนีบปกติ โอเค ถอดออกมาแล้วนะครับเนี่ย ดู สภาพตรงนี้น่าจะ ขาดไปแล้วรั่วน้ำคือน้ำรั่วออก อันนี้ว่าตอนแรกว่าจะเปลี่ยนเป็นจุดซ่อมนะ คือ จุดซ่อมก็ราคาประมาณ แท้นะประมาณ6 5 6 700แต่ก็ของเทียมของจีนน่าจะประมาณ200-300ก็เลยตัดสินใจ ซื้อมาใหม่เลยนะครับนี่ ตอนนี้กำลังจะประกอบแล้วนะ ติดตั้ง ของเก่าอยู่นี่นะครับออกมาหมดแล้วพอดีตอนถอดอ่ะมันไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะว่ามัน ไม่มีใครจับให้นะ ไม่มีใครถือกล้องมันทำงานคนเดียวแล้วก็เนี่ย อีกเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับนี่ อีกเทคนิคอย่างหนึ่งสำหรับ ประหยัดงบให้ลูกค้านะถอด ถอด เปลี่ยนหม้อต้มให้ลูกค้าเนี่ยนะครับน้ำเนี่ยครับ ยาหล่อเย็นของแท้ของโตโยต้าเขานะครับ ก็เก็บไว้ให้ลูกค้านะครับ คือตอนเราถอดสายน้ำออกเนี่ยรูนี้นะครับเราก็ หาขวดใหญ่ๆมารองไว้ มันจะไม่เสียน้ำเลยนะครับ นี่โอเคนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวตอน รอบต่อไปก็จะ ใส่หม้อต้มเข้าไปนะครับ แล้วจะมา test ทดสอบแรงดันดูนะว่าเป็นยังไงอ่ะ หม้อต้มใหม่ โอ้ทำไมมืดจัง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สภาพก็จะออกมางานประมาณนี้ เปลี่ยนท่อยางตรงนี้ใหม่นะ นี่ เส้นนี้มัน กรอบขาด เส้นเก่าเขา นี่ ดูเส้นเก่าเขานะครับนี่ แข็งหมดละ เปลี่ยนใหม่ไปเลยตรงนี้ก็แตก อ่ะ คราวนี้ก็เดี๋ยวจะมา ลองเทสดู ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวมาดู ปรับแรงดันหม้อต้มนะ ตอนนี้ 1.3 จะปรับให้ดู เป็นพิธี เดี๋ยวหม้อต้มอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ติดเครื่องอยู่นะ หม้อต้มวันนี้คือ เปลี่ยนมาใหม่เลยนะ นี่ เห็นไหม ปรับตรงนี้นะมันจะมีหัวสกรูบวก กับลบ โอ้เห็นไหมเนี่ย แป๊บนึงแป๊บนึง นี่ตรงนี้นะ หัวตรงนี้นะมันจะมีบวกลบลบ ลบก็คือหันมาทางนี้หันลงข้างล่าง หันลงไปข้างล่างบวกก็คือ หันขันขึ้นไปข้างบนโอเคเดี๋ยวจะปรับให้ดูนะ พอดีไหม ปรับลำบากนิดนึงนะเพราะมันแคบแล้ว โอ้ ไม่ได้แล้วแป๊บนึง โอเค นี่ได้แล้วนะโอเค นะ เดี๋ยววิ่งวนสักสองรอบก็ได้ มาดูแรงดันนี้ ขึ้นไหม นี่นะครับแรงดันขึ้น 1.4 ละ ยังไม่นิ่งนะเราจะเอาแรงดันอยู่ประมาณ 1.4 เศษๆโอเค